เล่นๆดีกว่าฮะเจอWanboyXD จะได้ไงต้องกดเข้าไปดู
สวัสดีครับพี่น้อง
ฮะเสียงมันเกเท่าเลย
วันนี้ผมคือโชเร่ ผมจะเจอว่านบอย
ฮะว่านบอย XD อยู่ไหน้
XD แล ว
ฮะว่านบอย XD นี่ว่าวะ
สวัสดีครับผมว่านบอย XD โอเคเข้าเรื่อง โอ้โห เจอว่านบอย XD ได้ยังไงกันเนี่ย ผมดูแล้วทำให้ผมอยากทำ Q&A กับคุณนะครับ มันไม่ใช่การเกาะคนดังนะครับ แต่ความจริงมันก็ใช่แหละ แต่มันไม่ใช่ครับ คือผมจะทำคลิป Q&A และให้คุณ reaction ลงคลิปช่องคุณ แล้วก็ตอบคำถามที่ผมถาม โอเคมาเริ่มคำถามแรกกันเลย 1อยู่จังหวัดอะไร 2อยู่อำเภออะไร 3อยู่ตำบลอะไร 4บ้านเลขที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ข้อมูลมันเจาะลึกกันไปละ โอเคเอาดีๆเอาดีๆอายุเท่าไหร่ ชอบเล่นเกมอะไร ไอตัวละครที่มันเล็บยาวๆที่มันขี้เกียจตัดเล็บนี่คือตัวอะไร คำถามต่อไปรากที่2ของ12ส่วน3ยกกำลัง2เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวคำถามมันกวนตีนเกินไปละ
เดี๋ยว
โอเคคำถามต่อไปไอ้น้องบนรถเดือนที่หน้าตาคล้ายๆอาเบะอาเบะมันชื่อว่าอะไร ต่อไป ว่านบอยไม่รำคาญหรอที่เด็กบนรถเดือนนิสัยกวนตีนนิดนึง ความจริงก็ไม่นิดแหละ หยอกครับหยอกหยอกหยอกเล่น
กวนตีน
คำถามต่อไป มีเกมออนไลน์อื่นไหมนอกจาก Identity V คำถามต่อไปว่านบอยเคยชู3นิ้วไหม คำถามนี้มันไม่ควรจะถามเพราะฉะนั้นว่านบอยสามารถไม่ตอบคำถามนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ Q&A กับว่านบอย XD ได้โปรดช่วย reaction ให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ